Bull Run ยังไม่น่าจะจบใช่ไหมคะ ความปั่นป่วนที่เกิดขึ้นจากเรื่อง Trade War มันจะไม่เขย่า มันไม่ shake ให้ Bull Run หรือว่า Cycle ครั้งนี้เนี่ย มันถูกตัดจบลงไป
Cycle ของ Bitcoin ก็ยังมีอยู่ใช่ไหมครับ ที่ผ่านมา หนึ่ง ปีก็เป็นก็ไม่ไม่ใช่ a bad year ก็เป็นปีที่ดีถ้าเทียบเทียบกับ relatively ถ้าเทียบกับหลายๆ asset class ถ้าดู หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเนี่ย เอาเอาแค่ตลาดหลักทรัพย์ไทยก็พอครับ มีใครกำไรบ้างครับใน หนึ่ง ปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับมีเซียนหุ้นเก่งๆ ทุกคนก็ติดดอยกันหมดทั้งประเทศ แต่ปรากฏว่าลองดู หนึ่ง ปีที่ผ่านมาของคนที่ถือ Bitcoin สิครับเอาเอาตอนนี้ด้วยเอาราคาปัจจุบันที่มันลงมาเนี่ยครับ แปดหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์เนี่ย ก็ beat ทุกๆ asset class ถ้าทุกคนสามารถพูดอย่างเต็มปากได้ว่าทองคำคือ safe haven เนี่ย Bitcoin คือ safe haven Bitcoin ก็มันก็มันก็เป็น safe haven property มันเหมือนกันเป๊ะหมดทุกอย่างเลย ดาวผมบอกเลยว่า นี่คือโอกาสที่แบบนานๆทีมาครั้งหนึ่งนะครับที่มันคือการเปลี่ยนแปลงของระบบการเงินของโลก
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ มันอาจจะยังเป็นคำถามอยู่ถึง status ของ Bitcoin กับทองคำก็ได้นะคะ Bitcoin ก็ยังพยายามที่จะยืนอยู่ได้นะคะ แต่ว่ามันก็มีเซเซแกว่งขึ้นแกว่งลงนะคะ แต่ว่าก็ไม่วิ่ง แต่ที่เราเห็นขึ้นอย่างร้อนแรงแล้วก็ทำ all time high อย่างต่อเนื่องเนี่ย คือทองคำนะคะ คือถ้าวิวของคุณท็อป คุณท็อปมองทำไมถึงยังไม่เห็นการ perform ของ Bitcoin เหมือนกับทองคำณจังหวะนี้
เอ่อผมว่าไออย่างแรกเลยคือไอ้บิตทองคำมันมีมา สี่พัน ปีถูกไหมครับ เวลาเกิดเหตุการณ์อะไรเนี่ย มันเป็น plain vanilla แบบ bread and butter protocol ที่ทุกคนกองทุนต่างๆเข้าก่อน เพราะว่านี่คือทำกันมาเป็นไม่รู้กี่ generation แล้ว เวลาโลกมันวุ่นวายปุ๊บ hedge ด้วยทองคำไว้ก่อน ใช่ไหมครับ ทีนี้มันเป็นไอ้ Bitcoin เนี่ยเอ่อมันเป็นจริงๆ ถ้าศึกษาจริง ๆ แล้วเนี่ย property มันคือทองคำเป๊ะเลย ไม่ไม่ต่างอะไรกับทองคำเลย แต่มันมันคือทองคำ on steroid อ่ะ มันคือทองคำคือ iPhone หนึ่งอ่ะ แล้ว Bitcoin คือ iPhone สิบห้า มันเหมือนกันเป๊ะเลย มันมันโทรออกได้ มันมันมีทุกฟังก์ชันแต่มันดีกว่า แต่แค่ความรู้ความเข้าใจยังกับเข้าไม่ถึงทุกทุกคนใช่ไหมครับ กองทุนกว่าจะเปลี่ยน เอาจริง ๆ เอาแค่ให้ประเทศไทยมาซื้อ Bitcoin เป็นทุนสำรองประเทศเนี่ย แค่นี้กฎหมายก็ไม่ผ่านแล้วครับ เพราะว่าความหมายของความหมายของคำว่าเงินของประเทศไทยเนี่ยถูกเขียนครั้งสุดท้ายตอนพศสองสี่เจ็ดห้าอย่างเงี้ยครับแปดสิบปีที่แล้วก่อนอินเทอร์เน็ตจะมาอย่างเงี้ยครับเขาก็ซื้อได้แค่ทองคำสิครับซื้ออย่างอื่นก็ผิดกฎหมายก็โดนเอ่อ เอ่อโดนทำโทษอีกทางกฎหมายใช่ไหมครับ ก็ไม่ใครไม่ไม่มีใครกล้าทำกว่าจะเปลี่ยนกฎหมายให้เมืองไทยซื้อบิตคอยน์เป็นทุนสำรองประเทศได้ก็ต้องเข้าเอาเรื่องเข้าสภานู่นนี่กว่า มันมี delay ตรงนี้อยู่ใช่ไหมครับขนาดอเมริกาต้องใช้เวลาเนี่ยขนาดเข้าเข้า Senate คุมทั้ง upper house lower house เนี่ยยังซื้อไม่ได้ทันทีเลยต้องทำตาม protocol เขาใช่ไหมครับมันยังมี delay ตรงนี้อยู่ แต่ policy เรื่องของทองคำมันพร้อมแล้วไงมันกดยิงซื้อได้เลย ตอนนี้ก็จะเป็นเป็นกองทุนที่ไม่ได้มี formality เยอะ
ค่ะ
เข้าได้ก่อน แต่ถ้า
อืม
อย่างเช่นประกันสังคมหรืออะไรที่แบบโอ้โหกว่าจะเปลี่ยนกฎ formality red tape อะไรอย่างเงี้ยครับมันต้องใช้เวลามันเลยยังเข้าเข้าทันทีไม่ได้ แล้วก็ความรู้ความเข้าใจนะคือถ้าคนเข้าใจมากขึ้นว่า ว่าทองคำมันคือ iPhone หนึ่ง แล้ว Bitcoin มันคือ iPhone สิบห้า มันคือ property เดียวกันเป๊ะ มี divisibility property นะ portability fungibility um, scarcity มันมันมี economic properties เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแต่ Bitcoin มันมันเคลื่อนย้ายสะดวกกว่า แล้วมันก็มี divisibility ที่ดีกว่าทองคำใช่ไหมมันทองคำมันมี gold flake ยากกว่า เป็น Bitcoin flake ได้มีไปถึง แปด decimal point มันมันก็คือทองคำ สองจุดศูนย์นั่นคือเอาทองคำอัปเกรดใช่ไหมครับให้เหมาะกับยุคสมัยมากยิ่งขึ้น พอคนเข้าใจตรงทางด้านนี้มากขึ้นเนี่ย มันก็คือ a matter of time อยู่ที่ว่าเมื่อไหร่แค่นั้นเองที่เม็ดเงินมันจะไหลเข้ามาใน safe haven Bitcoin คือ safe haven ถ้าถ้าถ้าทุกคนพูดอย่างเต็มปากว่า Bitcoin ถ้าทุกคนสามารถพูดอย่างเต็มปากได้ว่าทองคำคือ safe haven เนี่ย มันก็เหมือนคุณพูดว่า iPhone คือมือถือ iPhone หนึ่งคือมือถือ คุณก็ต้องพูดได้อย่างเต็มปากว่า iPhone สิบห้า ก็คือมือถือถูกไหมครับ Bitcoin ก็มันมันก็เป็น safe haven ถ้าคุณว่าทองคำคือ safe haven Bitcoin คือก็คือ safe haven เหมือนกัน เพราะว่า property มันเหมือนกันเป๊ะหมดทุกอย่างเลยนะครับ
อืม เป็นเวอร์ชันอัปเกรดของของทองคำนะคะ ทีนี้คือถ้ามองในแง่ของสถานการณ์ในปัจจุบันก่อนนะคะ เราถอยกลับมาดูสิ่งที่เราเคยคุยกันนะคะว่า Bitcoin เขาก็จะมี cycle ทุกๆ สี่ ปีนะคะ ซึ่งมันก็มาปีนี้พอดี หลังจากที่มี halving ในช่วงปีที่ผ่านมา มันควรจะเป็นปีที่ดี เราเคยคุยกันบอกว่านี่คือจะเป็น golden period golden year แล้วก็เป็นยุค bull run นะคะ แต่ว่าปรากฏว่ามันเหมือนกับจะมีการสะดุดนะคะ เนื่องจากเจอ global sell off เจอความปั่นป่วนจากเรื่องนโยบายภาษีกำแพงการค้ากำแพงภาษีนี่แหละค่ะ เอ่อ มันทำให้ bull run สะดุด หรือว่ามันจะทำให้ bull run จบ cycle ก่อนที่มันควรจะเป็นไหมคะ
ถ้าดูหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย คนเอาเอาแค่ตลาดหลักทรัพย์ไทยก็พอครับ มีใครกำไรบ้างครับในหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับมีเซียนหุ้นเก่งๆทุกคนก็ติดดอยกันหมดทั้งประเทศนะครับ แต่ปรากฏว่าลองดูหนึ่งปีที่ผ่านมาของคนที่ถือบิตคอยน์สิครับเอาเอาตอนนี้ด้วยเอาราคาปัจจุบันที่มันลงมาเนี่ยครับแปดหมื่นหนึ่งพันดอลลาร์เนี่ย ก็ beat ทุกๆ asset class ในหนึ่งปีที่ผ่านมา ถ้าพูดถึงอีกในสองปีที่ผ่านมาเลยก็ได้เอาตลาดเซ็ตสองปีที่ผ่านมากับตลาดบิตคอยน์สองปีที่ผ่านมา Return สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน สอง ปีที่ผ่านมา ใน หนึ่งปีที่ผ่านมาก็เท่าไหร่ครับ จาก ห้าหมื่น ดอลลาร์เป็น แปดหมื่น กว่าดอลลาร์ก็ not bad นะครับเกือบเกือบ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง มันก็เป็นปีที่แย่ไหมก็ไม่แย่นะ ถ้าเทียบกับ relative relative ratio กับทุกๆ asset class ที่ผ่านมานะครับ NASDAQ ก็ไม่ได้ outperform Bitcoin return จะเอา time span ไหนดีครับ เอา หนึ่ง ปี เอา สอง ปี เอา ห้า ปี เอา สิบ ปี NASDAQ ก็ไม่ได้ beat Bitcoin return เลยครับ ใน หนึ่ง ปีที่ผ่านมา ใน ห้า ปีที่ผ่านมา ใน สิบ ปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับ แต่ถ้า คุณกีตาร์บอกว่าอ่ะสามเดือนที่ผ่านมาก็โอเคก็อาจจะใช่ เพราะว่า Bitcoin มันก็ลงมาจาก หนึ่งแสนแปดพัน
ค่ะ
ดอลลาร์เหลือ แปดหมื่น ดอลลาร์นะครับ ก็
อืม
เท่าไหร่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ที่ หายไป แต่ NASDAQ ไม่รู้ว่า สาม เดือนที่ผ่านมาลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า แต่ผมว่า ถ้าให้สรุปอย่างนี้ครับ คือ ระยะสั้นน่ะ มันไม่มีใครรู้หรอกครับว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงมันเหมือนโยนหัวก้อยอะครับ ออกหัวออกก้อย แต่ระยะยาวเนี่ยมันมันมันบอกอนาคตระยะยาวง่ายกว่าระยะสั้นไงครับ เพราะว่าพอเราเข้าใจว่าในอีก ห้า ปีข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย การมาของ humanoid robots ที่มาผลิตทุกอย่างแทนคนได้แล้ว productivity through the roof ใช่ไหมครับ อยากจะได้อะไรก็ได้แล้ว a world of abundance การเก็บมูลค่าก็ต้องไปเก็บในสิ่งที่มันจำกัดจริง ๆ ที่แท้จริง มันก็ไม่มีอะไรที่ จำกัดที่แท้จริงเท่ากับ Bitcoin ถูกไหมครับทองคำอีกหน่อยในเกิน ห้า ปีข้างหน้านะก็สามารถที่จะสร้าง synthesized gold ได้ละ เอ ไอ ลงไปถึงระดับโมเลกุลที่เล็กที่สุด combination ของ chemical อะไรต่างๆ expedite chemical reaction เพราะว่าจำนวน experimentation มันไม่จำกัดแล้ว หุ้นก็เสกได้ตลอดเวลา เพิ่มจำนวนหุ้น dilution เกิดได้ทุกเมื่อ ที่ดินก็เสกขึ้นได้ และแบบ man made island ก็เต็มดูไบไปหมด เอามาถมทะเลเป็นที่ดินเพิ่ม ไม่ก็ vertical expansion ขึ้น แบบสร้างที่ดิน ขึ้นไปถึงเป็นคอนโดสูงเป็นโรงแรม มันก็เพิ่ม supply ได้ทุกเมื่อ มันก็ a world of abundance มันจะเกิดขึ้นในอีก ห้า ปีข้างหน้า ที่หุ่นยนต์จะมาทำงานแทนคนอะไรหมดแล้ว มันก็ต้องเหลือแค่สินทรัพย์ที่มัน scarce จริงๆ ก็คือ Bitcoin ในยุค เศรษฐกิจดิจิทัลที่จะเกิดขึ้นใช่ไหมอีก ห้า ปีข้างหน้าเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยจะ ถึงเกินขึ้นไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของของ global economy um, worldwide ปีนี้อยู่ที่ สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ที่เขาคุยที่ Davos เนี่ย สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์เศรษฐกิจดิจิทัลของ global จี ดี พี อีก ห้า ปีข้างหน้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ total value มันจะมาจาก digital enabled platform เขาบอก ไหนจะมาเป็น เอิ่ม อีก ห้า ปีข้างหน้ารถจะขับเคลื่อนได้เองแล้วใช่ไหมครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รถที่อยู่บนท้องถนนในอีก ห้า ปีข้างหน้าจะเป็น autonom- autonomous ครับ เอิ่ม business model อะไรก็จะเปลี่ยนไป ซึ่งคือพูดง่ายๆคือโลกมัน มันเปลี่ยนในแบบ business model ก็เปลี่ยนเยอะมาก เพราะ technological disruption มันมาแรงมาก ในฝั่งของเราเรียกว่า fourth industrial revolution การมาปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ สี่ มันก็มาแรงมาก blockchain เอ ไอ ทรี ดี printing IoT devices ในฝั่งของ geopolitics ก็เปลี่ยนแรงมาก จาก globalization ไปเป็น regionalization reshoring เกิดขึ้นแน่นอนใช่ไหมครับ supply chain จะเกิดเงินเฟ้อฝั่งในระยะสั้นฝั่งของ cost push inflation ที่มันอาจจะเกิด stagflation ได้ เพราะว่ามันมาจากฝั่ง supply chain ไม่ได้มาฝั่งของ demand side มากกว่าขนาดนั้น มันก็ต้อง rely on อินเดียกับแอฟริกาที่มี wage เอ่อ labor ต่ำอ่า labor wage level ต่ำทำให้มี labor ที่จำนวนเยอะที่จะมาทำให้ supply chain มัน resilient มากยิ่งขึ้น แล้วก็ต้นทุนของ supply chain มันต่ำลง จริงๆ พวกนี้มันเป็นสิ่งที่เขาคุยกันที่ Davos หมดเลยนะ direction พวกนี้ แต่ผมว่าต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงครับในการสรุปให้กับทุกคนฟัง แต่ภาพมันคือไม่ไม่ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยจากที่ประชุมที่ Davos แต่แค่ทรัมป์มันทำให้ ให้มันเร็วขึ้นแค่นั้นนะครับ cycle ของ Bitcoin ก็ยังมีอยู่ใช่ไหมครับ ที่ผ่านมา หนึ่ง ปีก็เป็นก็ไม่ไม่ใช่ a bad year ก็เป็นปีที่ดีถ้าเทียบกับ relatively ถ้าเทียบกับหลายๆ asset class แล้วมันก็ไม่ได้แปลว่านี่คือ winter ถ้า winter จริง ๆ มัน <coughs> เอ่อ ไม่มันคงไม่มี development ขนาดนี้ที่วันนี้ทรัมป์ยกเลิกภาษีคริปโตแล้วใช่ไหมของโจไบเดน
ค่ะ
ที่ซื้อขายคริปโตในอเมริกาไม่มีภาษีแล้ว นะครับ
ใช่
มันมันก็มีพัฒนาการ มากขึ้นที่แล้วก็เตรียมกำลังจะซื้อ หนึ่ง ล้านบิตคอยน์แล้ว ซึ่ง ผมคิดว่า ก็เป็นปีที่ดี แล้วนี่คือเพิ่ง สาม เดือนแรกของปีของปี bull run ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เลย แปดเดือนสี่เอ่อเพิ่งผ่านมาสี่เดือน ก็ คิดว่า ก็ยังเป็น cycle ดูดูเป็น cycle อยู่ตาม pattern ที่ผ่านมาครับ
Bull Run ยังไม่น่าจะจบใช่ไหมคะ ความปั่นป่วนที่เกิดขึ้นจากเรื่อง Trade War มันจะไม่เขย่า มันไม่ shake ให้ Bull Run หรือว่า Cycle ครั้งนี้เนี่ย มันถูกตัดจบลงไป
ผมคิดว่าระยะสั้นมัน อยู่ที่ time time span ที่พูดกันไม่รู้ว่า time span ที่พูดคือเท่าไหร่ ระยะสั้นมันเดายากครับมันเหมือนโยนหัวก้อย แต่ระยะยาวผมบอกเลยว่า นี่คือโอกาสที่แบบนานๆทีมาครั้งหนึ่งใช่ไหมครับที่มันคือการเปลี่ยนแปลงของระบบการเงินของโลก
ค่ะ
ถ้าใน ห้า ปีข้างหน้าเนี่ย ครับมันพูดง่าย เดาง่ายกว่าเยอะเลยครับ ถ้าเดาแบบระยะยาวอ่ะมันง่ายกว่าระยะสั้น อย่างพรุ่งนี้ผมไม่รู้เลยให้โยนพรุ่งนี้ราคาเป็นยังไงนี่คือเหมือนโยนหัวก้อยเลยครับ ถ้ายิ่งระยะระยะสั้นหรือระดับระดับชั่วโมงอีกหนึ่งชั่วโมงราคาเป็นยังไง ยิ่งเดายากกว่าห้าปีข้างหน้าว่าราคาจะเป็นยังไง
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ